สวัสดีค่ะทุกท่านกันเลยนะคะ วันนี้เรานะคะมาอยู่กับเกมซ่อนแอบค่ะ ตอนนี้ จะหมดเวลาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้โดนแปะนะคะ โดนแปะแค่หนึ่งรอบ ดูซิว่าเราจะที่สองหรือที่หนึ่งนะคะ มาดูกันเลย เย่หมดเวลายังวะ เอยคงยังนะ โหได้ที่สามซะแล้วน่ะ Oh my god ไม่ ไหน ก็จะบอกว่าเกมนี้นะคะ ไม่ใช่เกมหลอน แต่เป็นเกมซ่อนแอบนะคะ หรือไม่ก็เป็นเกมแบบแนวคิดสร้างสรรค์นะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะก็อย่างน้อยก็เข้ามาเล่นกันได้เนาะแต่ โอ้โห หน้าเหมือนกันเลย ไม่เหมือนหรอก เราแปลงเป็นกล่องปุ๊บ <laughs> ปึ๊บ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 เอ๊ะกล่องนี้เป็นอะไรนะ เปิดดีกว่าปึ๊บสวัสดี <laughs> เลิกเล่นดีกว่าโอ้โอ้อุ้ยมาแล้ว โอ้โห เกมซ่อนแอบด้วยนะเนี่ย แต่ว่า นะคะสามารถขยับตัวได้เลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะคะ นี่แหละทางนี้ปึ๊บคือตอนนี้นะเราแบบมีเวลาให้ประมาณ 4 นาทีนาทีนะคะ โอ้อะไร โอ้ยเพื่อน ฉันอยู่กอง ก็นะคะไม่สามารถเห็นชื่อได้นะคะ แต่ว่าตัวเราเองนะคะ สามารถเห็นชื่อตัวเราได้นะ คือตรงนี้มันจะเป็นเนอะใครเขียน อย่าเขียนใครเขียนนะคนหนึ่งอยู่ตรงโน้นด้วย เกมนะคะก็ไม่หลอนนะ เได้ที่สามแต่เสียงหัวเราะแม่งโคตรหลอนนะ ภาพก็หลอนด้วยนะ ประเด็นอะคือตอนนี้มีคนเข้ามาเยอะ เยอะบ้าอะไรล่ะโอ้ตอนนี้แบบเคยแปลงร่างเป็นกล่อง ไหนไม่มีคนเห็นชื่อเลย เออ ไปซ่อนก่อนก็ดีนะ อะไรอะ เฮ้ย มา ยังไง เสียงอะไรก็ไม่รู้ เออ เพิ่งรู้นะเนี่ย เราสามารถแปลงร่างเป็นกล่องได้ เฮ้ย ใครกดวะ ยากเขียด ทีหลังเราไม่น่ากดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็รู้หรอก โอ้โห จะบอกว่าเกมนี้นะคะ ก็เล่นเพลินดีนะ มาแล้ว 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 โอ้โห นี่แหละค่ะ นั่นแหละ <laughs> โอ้ไม่ ให้ปุ่มอะไรอะ ให้ปุ่มอะไรอะ โอ้ เจ็บ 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 ก็ว่า โอ้โห เล่นไม่เข้าท่าเลยเราเอ้ย คือแบบเสียงบรรยากาศมันพร้อยแบบอยากหลับ แต่พอมันใกล้มาถึงนี่ อื้อหือ หลอนมาก ก็เกมอันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบเสียงหลอนๆนะคะ ก็ปิดได้เลยนะ เออ ปิดได้เลย ใครอยากปิดก็ปิด ไม่ได้ห้าม ไม่ได้บังคับ เสียงอะไรอ่ะ ขอตัดสักครู่นะคะ วิเสียวชะมัดเลยค่ะ เมื่อกี้ไอตัวมันผ่านไป โอ้โห เสียวมาก ตัวนะคะที่เราจะจับนะคะ ถ้าเกิดมันจะเป็นแปลงร่างเป็นรูปตัวเรานะคะ แล้วมันจะใหญ่ขึ้น แล้วตัวมันจะสีแดงนะคะ นั่นแหละคือคนที่ตามหาเรานะคะ คือแมปนี้นะคะเป็นซ่อนแอบเนาะ เดี๋ยวถ้าผ่านแมปนี้ไปเดี๋ยวก็ไปดูกัน มันจะหาเราเจอไหม เวลาจะหมดแล้ว ยังไม่หมดหรอก เหลืออีก 1 นาทีอะเนาะ ไปตัดก่อนก็ได้ หมดเวลา อุตส่าห์แอบเนียนแล้ว โอ้โห ไม่นะ โอ้ ตรงนี้หลอนนะ เฮ้ย เพื่อน นั่งด้วย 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 ก็เกมนี้นะคะ ก็ไม่แปลกเนาะ แต่ว่ามันรอนาน โอ้โห มาแล้วจ้ะ ก็สามารถแปลงร่างเป็นกล่องได้นะ โอ้ my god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  เนี่ย ห้องกล่อง แต่ว่า ที่เรานะคะ แปลงร่างเป็นกล่องพอมาปุ๊บ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปเพ่นพ่านให้คนเขาจับกัน เย้ นี่คือวันโชคดีที่สุด โอ้โห My god โอ้ โอ้ไม่ นี่นะคะ โดนจับนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ โอ้ย เจ็บ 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 หนามทิ่ม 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 โอ้ย เจ็บ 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 หนามมันทิ่มตอนไหนวะ โอ้โห เป็นผีจนได้ โอเค ถ้าเลือดเราหมดนะคะ เราสามารถแปลงร่างเป็นผีได้ด้วย นี่ เราสามารถแปลงร่างเป็นกล่องอย่างนี้ นี่นะคะ คือสาเหตุของคนที่จะโดนจับนะคะ ก็จะกลายเป็นผีแบบนี้นะคะ แต่มันก็มีทางรักษานะคะ ก็คือตรงนี้ เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นผีมันจะวิ่งเร็วแบบเนี้ย ก็น้องๆนะคะ คงรู้แล้วนะคะว่า ถ้าโดนจับแล้วมันจะเป็นยังไง จะไปห้องขัง เราก็จะไปห้องขัง เป็นผีมันก็ไม่สามารถจับได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ เป็นผีไม่โดนจับเนาะ โอ้ย ปุ่มระเบิดนี่หว่า ฮึบ เฮ้ย ฮึบ อ้าว อ๋อ เป็นผี เป็นผี เป็นผีก็ดีไปอย่างหนึ่ง โอ้ไม่ โอ้โห น้องๆอาจจะ บางคนอาจจะรู้นะคะว่าเรานะคะ ชื่อรุ่งนะคะ ไม่ใช่ลุงนะ รุ่ง กระดกลิ้นด้วยเด้อ จะบอกว่าภาคภาษาอีสานได้ โอ้ my god เป็นคนจับ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าตัวกล่องนี่มีไหมอ่ะ มันเป็นอย่างนี้มันจริงไหม เฮ้ย คือแบบเราเล่นกากนะเว้ย โอ้โห ไม่ ตรงกล่องตรงนี้จะหายากนิดนึง เฮ้ย ตรงนี้ ตรงรูเปล่า ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว เอาจริงเด คือแบบนี้นะคะไม่ค่อยหลอนนะ โอ้ my god เออ ก็ดี เฮ้ย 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 ไม่ ฉันจับตาดีๆ โอ้โห สองคนเลย โอ้ my god โอ้โห เหยียบช้ามากเลย ปึ๊บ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  ไหนนี่ไหน เออ ไหนนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ อ้าว กล่องนี่เอง เฮ้ย กล่องจ๋า มาทำอะไรที่นี่ โอ้ อย่าเล่นเถอะ โอ้โห อุ้ย มีรอยแตก